สวัสดีครับ มาดูกันต่อครับ ตอนนี้ก็เช้าวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ เวลาตอนนี้ก็ 7 โมงกว่าๆแล้ว ชุดนี้ก็ต้นกล้า เรดโอ๊ค โอโปลิก ที่เราเพาะกันไว้ตั้งแต่ EP ที่ 1 นะครับ 23 ตุลา ชุดนี้เพาะไว้ อายุก็ขึ้น 21 วันนี้ ต้นก็เริ่มจะเบียดจะแน่นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ 3 วัน 4 วัน ก็จะย้ายจากโต๊ะ อ2 ไปลงโต๊ะ อ3 นะครับ แล้วก็ ชุดถัดไปก็จะเป็น กรีนโอ๊ค vizer เรดโอ๊ค โอโปลิก นะครับ แล้วก็กรีนคอส ชุดนี้จะเพาะวันที่ 27 ตุลา อายุก็ห่างกัน 4 วัน อันนี้ขึ้นวันที่ 21 ชุดนู้นก็น่าจะขึ้นวันที่ 17 นะครับ เดี๋ยว กรีนโอ๊คกับเรดโอ๊คนะครับ กรีนโอ๊คของวันที่ 27 กับเรดโอ๊คของวันที่ 23 นี่จะขึ้นโต๊ะเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปโตไล่ทันกันเอง ส่วนชุดนี้นะครับ เรดโอ๊ค โอโปลิก ที่เพาะ 27 เดี๋ยวจะไปขึ้นโต๊ะ อ3 คู่กันกับ กรีนโอ๊คของวันที่ 31 นะครับ ซึ่งอยู่บนโต๊ะ อ1 อยู่ เดี๋ยวจะต้องย้ายต้นกล้าจาก อ1 มาลง อ2 ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ามันเพาะเมื่อวันที่ 31 อายุมันก็ขึ้นวันที่ 14 วันนี้แล้ว นี่นะครับ ชุดนี้ 31 ตุลา ใบก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ ส่วนชุดนี้ก็กรีนโอ๊กนะครับ เรดโอ๊ก โอโปลิก เหมือนเดิม 3 แผ่น ชุดนี้เพาะเมื่อวันที่ 4 นะครับ แล้วก็อันนี้อีก 4 แผ่น กรีนคอส กรีนโอ๊ก เรดโอ๊กนะครับ อันนี้เพาะเมื่อวันที่ 8 ก็จะโตไล่ๆไล่รุ่นขึ้นโต๊ะกันไป กรีนโอ๊ก vizer นะครับ เรดโอ๊ก โอโปลิก วันนี้ก็แดดมาเป็นปกติแล้วนะครับ จากตอนแรกไม่มีแดดมาอยู่ 2 วันก่อน ฝนตกด้วยนะครับ มีพายุเข้า ก็ ปล่อย pH ด่างนะครับมา 2 วัน แล้วก็ drop EC ลงทั้งโต๊ะ อ1 อ2 อ3 วันนี้แดดมาแล้วก็เดี๋ยวจะปรับ pH เป็นปกตินะครับ 6.0 ไม่เกิน 7.2 EC ของ อ1 จากตอนแรกที่ drop เหลือ 800 ถึง 1,000 ก็จะขยับขึ้นมา 1,200 เหมือนเดิมนะครับ ส่วนโต๊ะ อ2 กับ อ3 นี่ผมใช้บ่อรวมเดียวกันก็จะปรับขึ้นมา 1,400 เลย แล้วก็ยิงยาวไปตลอดนะครับ แล้วก็วันนี้แดดดีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอายาเส้นหรือใบยาสูบมาแช่น้ำให้ดูกัน แล้วก็เดี๋ยวจะฉีด กำจัดหนอนนะครับ แล้วก็ไล่แมลงต่างๆ โต๊ะนี้นะครับ โต๊ะสุดท้าย เรด นะครับโอเวอริกโดนหนอนประมาณ1ต้น2ต้น3 4 5 6ต้นเลยนะครับต้นนี้ด้วย7ต้นนี้โดนหนักสุดนี่ผมถอนออกไปแล้ว นี่นะครับใบจะเป็นลักษณะแบบนี้หนอนชอนใบ เดี๋ยวผมให้ดูตัวนะ ไม่แน่ใจในกล้องมันจะเห็นไหมนี่ครับมันจะเป็นตัวเล็กๆอ้าวหลุดไปแล้ว เดี๋ยวผมหาให้ดูนะ เสียหายนะครับปล่อยไว้แบบนี้ ต้องหาวิธีกำจัด ต้นนี้เดี๋ยวก็คง ต้นไหนหนักก็คงจะต้องเก็บทิ้ง ผมหาตัวให้ดูไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า เมื่อกี้มันมีอยู่นะครับสงสัยผมจับแล้วมันหลุด จากใบไปตกไปที่พื้นแล้ว หาไม่เจอ อ้าวไปไหนล่ะ ลากนะครับ เอาหาตัวไม่เจอนะครับเมื่อกี้ยังมีอยู่เลยเดี๋ยวผมน่าจะจับพลาดแล้วมัน ล่วงไปข้างล่างนะอ๋อนี่ไงนี่ไง กำลัง กระดึบหนีเลย นี่นะครับ นี่ตัวสำคัญเลย แล้วเวลามันลงทีนี่โต๊ะ ต้นหนึ่งนี่บางทีลงทีเป็น10-20ตัวนะครับหนอนชอนใบ เยอะมาก แล้วกรีนโอ๊กไม่กินนะกินแต่เรดโอ๊กผมก็งง โอเคครับเดี๋ยวตอน ทำยาเส้นหรือหมักยาเส้นแช่น้ำไว้นะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะบอกอัตราส่วน ว่าต้องใช้ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงการทำต้องทำยังไงบ้างด้วยนะครับ
จากเมื่อเช้านะครับที่ผมพูดได้ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ใบยาสูบหรือยาเส้นที่เราเรียกกันนะครับในการแช่น้ำแล้วก็ฉีดไล่แมลงกำจัดหนอนเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าขั้นตอนวิธีการทำต้องทำยังไงอัตราส่วนใช้เท่าไหร่นะครับยาเส้นก็จะเป็นสูตรทางเลือกที่ดีที่สุดจากธรรมชาตินะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากใช้สารเคมีกับแปลงผักของเรา จะมีอีกหนึ่งตัวที่เป็นสูตรธรรมชาติก็คือน้ำส้มควันไม้ แต่ว่าโดยปกติแล้วผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้กับผักสลัด เพราะว่าน้ำส้มควันไม้จะมีฤทธิ์เป็นกรดค่อนข้างสูง นะครับ ถ้าใช้ผิดวิธีก็อาจจะทำให้ใบผักสลัดของเราไหม้ได้ ใบอาจจะหงิกงอได้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยอาจจะทำให้ยอดผักสลัดของเราตันได้ด้วย ซึ่งมันก็จะทำให้ต้นผักสลัดของเราไม่แทงยอดไม่แทงใบใหม่ ทรงมันก็จะเป็นแบนๆแบบนั้นนะครับ ก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ก็ไม่แนะนำให้ใช้ดีกว่า โดยปกติแล้วยาเส้นนะครับ ก็จะมีนิโคตินในตัวของมัน ถ้าเราผสมในสูตรที่เข้มข้นพอเนี่ยนิโคตินจะเป็นตัวทำลายระบบประสาทของหนอน ทำให้หนอนเป็นอัมพาตแล้วก็ตายได้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่กลิ่นมันค่อนข้างแรง มันก็จะทำให้ขับไล่แมลงชนิดอื่นๆที่ไม่ชอบกลิ่นฉุนเนี่ยหนีไป แล้วก็ไม่เข้าใกล้กับผักของเราก็จะเป็นการป้องกันไปด้วยนะครับ แล้วก็นะครับโดยปกติแล้วนิโคตินที่ได้จากยาเส้นหลังจากที่เราฉีดพ่นบนแปลงผักของเราแล้ว นิโคตินจะสามารถระเหยไปได้จากความร้อนจากแสงแดดตามธรรมชาติของมันเองอยู่แล้ว ก็จะไม่เกิดสารตกค้างกับแปลงผักของเรานะครับ ก็สบายใจได้ในการใช้ยาเส้น คราวนี้ยาเส้นเนี่ยในการฉีดกำจัดหนอนหรือไล่แมลงก็แล้วแต่เนี่ยจะใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผล 100% ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ขึ้นอยู่กับพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับ ว่ามีอาการดื้อยาจากที่อื่นมาไหม อย่างเช่นแปลงอยู่ใกล้นาข้าว ซึ่งมีการกำจัดแมลงด้วยเคมีอยู่บ่อยๆ ยาเส้นก็อาจจะใช้ไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่า อย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างเพี้ยละกัน เพี้ยจะสามารถผลิตเจนลูกที่สามารถทนหรือดื้อยากับชนิดเดิมๆได้ อย่างเช่นถ้าเราใช้ยาเส้นฉีดในครั้งแรกอาจจะได้ผล 100% เพี้ยก็จะพัฒนาเจนลูกที่จะสามารถทนยาเส้นของเราในรุ่นต่อไปขึ้นมาได้ ครั้งที่2เราใช้ยาเส้นอีกนะครับ ก็อาจจะได้ผลแค่ 80% ครั้งที่3ก็อาจจะได้ผล 50% จนท้ายที่สุดแล้วใช้ไม่ได้ผลนะครับ ก็ทำให้เกิดการระบาดบนแปลงของเราได้ ก็คือการใช้กลุ่มยาเดิมๆ มันก็เกิดอาการดื้อยาได้เหมือนกัน ในการใช้งานจริงๆก็หาสูตรธรรมชาติอื่นๆเข้ามาร่วมนะครับ อย่างเช่นบิวเรียอีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็ลองไปหาสูตรกันดูเอานะครับ แต่ว่าหลีกเลี่ยงกลุ่มที่เป็นพวก กรดนะครับ ออกฤทธิ์เป็นกรดอย่างเช่นน้ำส้มควันไม้ หลีกเลี่ยงกับผักสลัดเด็ดขาดนะครับ ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ คราวนี้มาดูสัดส่วนที่เราจะต้องใช้งานกันนะครับ ในการฉีดพ่นเพื่อป้องกันนะครับ แมลงหรือหนอน เราจะฉีดพ่นทุก 7 วัน สัดส่วนที่เราจะใช้เราก็จะใช้น้ำ 20 ลิตรนะครับ ต่อยาเส้น 3 ขีดเป็น 300 กรัม ในกรณีที่หนอนเยอะ หนอนระบาด เพลี้ยระบาดหนักบนแปลงแล้ว เราจะใช้ยาเส้นที่มากขึ้น เพื่อให้ได้นิโคตินที่เข้มข้นขึ้นนะครับ ก็จะใช้ยาเส้นอยู่ที่ 6 ขีดต่อน้ำ 20 ลิตร น้ำเท่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าใช้ป้องกันน้ำ 20 ลิตร ยาเส้น 3 ขีด แต่ถ้าเกิดใช้กำจัดนะครับ น้ำ 20 ลิตร ยาเส้น 6 ขีด ถ้าใครเป็นแปลงขนาดเล็กก็ลด หารส่วนกันเอานะครับ ว่าจะต้องใช้น้ำเท่าไหร่ ยาเส้นเท่าไหร่ แต่คราวนี้ที่ผมจะใช้ฉีดพ่นเนี่ยผม มีโต๊ะอ3ผักสลัดอยู่6โต๊ะนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะขึ้นฉ่ายที่ขึ้นต้นกล้าผักแล้วเนี่ย3โต๊ะ ก็จะใช้อยู่9โต๊ะแต่ว่าผมจะไม่เอาฉีดพ่น กับผักโต๊ะอ2ที่เป็นเบี้ยอายุไม่เกิน25วันหรือโต๊ะอ1ของผักสลัดนะครับจะฉีดแค่โต๊ะอ3ที่เป็นผักอายุ25วันขึ้นไป แล้วก็เป็นกลุ่มของผักขึ้นฉ่ายแค่นั้น น้ำที่ผมเตรียมไว้ก็เลยเตรียมไว้แค่15ลิตรเพราะว่า ดูแล้ว20ลิตรน่ากลัวจะเหลือนะครับเพราะว่าในการใช้งานจริงโดยปกติแล้วผมจะไม่ให้หมักทิ้งไว้ ก็จะใช้ครั้งไหนก็ให้หมักวันนั้นแล้วก็ใช้ในตอนเย็นแทนนะครับไม่แนะนำให้หมักทิ้งไว้เพราะว่านิโคตินมันจะระเหยออกไปได้ในที่สุดมันก็อาจจะใช้ไม่ได้ผล ก็ใช้ครั้งไหนก็หมักครั้งนั้นนะครับใช้เป็นครั้งๆไปดีกว่า ก็ผมเตรียมน้ำมา15ลิตรนะครับที่ผมเตรียมไว้ในถังตอนนี้ถังที่เราเอามาหมักควรที่จะมีฝาปิดนะครับผมลืมบอก แล้วก็ใช้น้ำสะอาดตามปกติ15ลิตรเนี่ยผมมีหนอน ให้เห็นแล้วหนอนชอนใบที่เมื่อเช้าพาไปดูนะครับมีอยู่ด้วยกันแค่7ต้นแต่มันก็ไม่ได้ถือว่าระบาดหนักมากมายอะไร เจอที่เห็นก็แค่7ต้นเพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้อัตราส่วน6ขีดต่อน้ำ20ลิตร ผมจะใช้อัตราส่วนแค่3ขีดในการป้องกันเฉยๆนะครับต่อน้ำ20ลิตร คราวนี้ถ้ามัน3ขีดเนี่ยผมใช้น้ำ15ลิตรปกติถ้าน้ำ10ลิตรมันก็จะเหลือแค่ขีดครึ่ง นะครับแต่นี้มันเพิ่มมาอีก5ลิตรมันก็150ไปหารครึ่งนะครับมันก็จะได้อีก750กรัม ก็10ลิตรมัน150กรัมก็ตีซะประมาณ2ขีดครึ่งนะครับตีเอาง่ายๆเลยผมจะใช้ยาเส้น2ขีดครึ่งต่อน้ำ15ลิตรแล้วก็จะหมักทิ้งไว้ 6-8 ชั่วโมงซึ่งตอนนี้มัน10โมงเช้า ถ้า6ชั่วโมงมันก็จะไปจบที่4โมงเย็นพอดีนะครับถ้า7ชั่วโมงก็อยู่ที่5โมงเย็นซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะสมในการฉีดอยู่แล้วนะครับ โดยปกติแล้วในการฉีดยาเส้นนะครับปกติจะไม่แนะนำให้ฉีดช่วงเช้าหรือในช่วงที่มี อากาศร้อนหรือแดดจัดๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ใบไหม้ได้ใบไหม้ได้นี่ไม่ใช่เพราะว่าเกิดจากนิโคตินหรือว่ายาเส้นมันออกฤทธิ์เป็นกรดนะครับ มันไม่เหมือนกับน้ำส้มควันไม้แต่ใบไหม้ได้เนี่ยเกิดจากน้ำขังบนใบ แล้วพอเจอแสงแดดมากๆเนี่ยมันจะเกิดการสะสมความร้อนที่ใบนะครับมันก็จะทำให้ใบเนี่ยเกิดอาการเหี่ยวหรือไหม้ได้ ก็ทางที่ดีในการฉีดพ่นก็แนะนำเป็นช่วง4โมงเย็นถึง5โมงเย็นนะครับในการฉีดพ่น จะยาเส้นหรือยาชนิดต่างๆก็แล้วแต่ในการป้องกันหรือกำจัดแมลง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมา ผสมให้ดูแล้วกันก็ยาเส้นใครไม่มีก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมมีขาย กิโลแล้วก็อยู่ที่80 บาท เดี๋ยวมาชั่งยาเส้นกันนะครับ ผมน้ำ15 ลิตรอย่างที่บอกนะครับก็จะเตรียมยาเส้น2ขีดครึ่ง ลมค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวผมชั่ง1ขีดก่อนแล้วก็ ใส่ลงไปในถังดีกว่าเดี๋ยวมันปลิวซะหมด1ขีดนะครับ ก็น้ำที่เตรียมไว้15ลิตร ชั่งอีกขีดครึ่งนะครับ ใครจะซื้อไอ้นี่มาก็ได้นะครับถุงซักผ้าครับพวกถุงถนอมผ้าเวลาปั่นเครื่องนะครับ แล้วก็มาชั่งยาเส้นใส่ถุงรูดซิปแล้วก็เอาไปแช่น้ำ พอ 6-8 ชั่วโมงก็ยุกถุงบีบบีบเอาแต่น้ำออกมานะครับ หรือจะแช่ลงไป แบบผมเลยก็ได้แล้วท้ายที่สุดแล้วก็ต้องไปกรองออกอยู่ดีเหมือนกัน อีก1ขีดนะครับ2ขีดแล้ว ก็อีกครึ่งขีด ลมแรงนะครับลพบุรี เข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้ว กดให้จมน้ำ แช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ 6-8 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยก่อนที่เราจะเอาไปใช้งาน ซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ 10 โมงเช้า แล้วก็เดี๋ยว 4 โมงเย็นก็จะได้ 6 ชั่วโมงพอดีแต่ผมจะฉีดประมาณสัก 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ปิดฝาแบบนี้นะครับทิ้งไว้เลยเอาไว้ในร่ม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูช่วงเย็นอีกทีครับ มาดูกันต่อครับตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งแล้วหลังจากที่เราแช่ยาเส้นหรือใบยาสูบนะครับ ก็ได้ 6 ชั่วโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูกัน มาให้ดูชัดๆนะครับ น้ำก็จะได้เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับ คล้ายๆกับสีของกากน้ำตาล เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกรองเอาแต่น้ำมาใช้ ก็จะใช้ถังใบหนึ่ง แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางหรือผ้าอะไรก็ได้นะครับ ที่มี เอามากรอง หรือถ้าใครอยากให้มันง่ายกว่านั้นก็อย่างที่ผมแนะนำไป ใช้เป็นพวก ถุงซักผ้าหรือถุงถนอมผ้านะครับ ซื้อจากร้าน 20 ก็ได้ หรือพวกโลตัสก็ได้ ก็จะมีตั้งแต่ราคา 20 บาทถึง 40 บาทโดยประมาณ ก็ชั่งยาเส้นนะครับ ให้ได้สัดส่วนที่ต้องการ แล้วก็ใส่ถุงรูดซิปซะ แล้วก็ กดลงไปในน้ำนะครับ ให้จม เสร็จแล้วได้ 6-8 ชั่วโมงก็ดึงขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ แบบนั้น ก็ง่ายไปอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวผม กรองก่อนนะครับ เศษที่ เหลือจากที่เราบีบออกมาก็ให้ทิ้งได้เลยนะครับ หรือใครจะไปใช้ครั้งต่อไปก็ได้ แต่ว่า คุณภาพมันก็จะไม่ได้เหมือนกับ ตอนเราใช้ใหม่ๆนะครับ น้ำที่กรองออกมาได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้สารจับใบ ตัวแว็กไรเดอร์นะครับ ที่ใช้แล้วก็ที่ร้านจำหน่ายอยู่ ในนี้ก็จะบอกอยู่ที่ 2-3 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ตัวนี้ผมเตรียมน้ำไว้ 15 ลิตร ก็จะใช้สัก 2 ซีซีก็พอ ในการผสมก็เดี๋ยวผสมลงไปในถังนี้เลย แล้วก็ค่อยเทใส่ถังพ่นของเรา จริงๆ ที่ฝามันก็มีที่ตวงนะครับ ผมใช้2 ซีซี นี่นะครับ ฉีดลงไป คนให้สารจับใบมันเข้ากันกับน้ำหมักของเรานะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเทใส่ถังพ่น ครับ ก็เดี๋ยวไปฉีดพ่นกันครับ เวลาที่ฉีดก็แนะนำอย่างที่อธิบายไปนะครับ 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นโดยประมาณ เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะฉีดยาเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มฉีดที่แปลงสลัดก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปฉีดขึ้นฉ่ายในส่วนที่เหลือนะครับ เดี๋ยวไปฉีดกันครับ ก็ขั้นตอนในการฉีดก็ไม่มีอะไรนะครับ ใส่ถังพ่นสะพายหลังปกติเลย แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันก็มีแค่หน้ากากนะครับที่ผมใช้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นพวกสารเคมีก็ไม่น่ากังวลอะไรในการใช้งานนะครับ ก็ฉีดเสร็จไปแล้วนะครับ2โต๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดอีก3โต๊ะที่เหลือ ก็จะไม่ฉีดโต๊ะอ2กับอ1นะครับเพราะว่ายังเป็นก้าผักที่เล็กอยู่ แล้วก็ถอดสะพายหลังออกนะครับเมื่อกี้ลองเดินเข้าช่องทางเดินแล้วเป้หลังมันติดนะครับก็ใช้หิ้วถังเดินฉีดดีกว่าเพราะว่า ตัวโรงเรือนที่ผมทำช่องทางเดินค่อนข้างจำกัดนะครับแค่50เซน ก็จะทำงานลำบากนิดนึง ก็จะต้องถอดเป้ลงนะครับแล้วก็เดินหิ้วฉีดเอา ก็ฉีดยาเส้นครบทุกโต๊ะแล้วนะครับ3โต๊ะขึ้นฉ่ายด้านหน้าแล้วก็5โต๊ะอ3จริงๆมี6โต๊ะแต่คือโต๊ะนี้ไม่ได้ฉีด เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเก็บส่งลูกค้า ตอนแรกที่ผมถ่ายฉีดโต๊ะตรงนี้ให้ดูอยู่นะครับพอดีเมมโทรศัพท์มันเต็มก็เลยต้องเอาโทรศัพท์ไปถ่ายข้อมูลในคอมในบ้านนะครับ ใช้ระยะเวลาโอนถ่ายค่อนข้างนานก็กลัวจะมืดมากกว่านี้ก็เลย เอาถังไปฉีดที่โต๊ะผักไทยด้านหน้า3โต๊ะก่อนเลยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู แต่หลักการฉีดก็เหมือนกันเลยนะครับฉีดกะให้ทั่ว ทั้งแปลง กะฉีดด้านบนโดยเฉพาะใต้ใบนะครับพยายามเน้น ใต้ใบไว้ได้ก็ดีเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วหนอนกับเพลี้ยจะชอบหลบอยู่ใต้ใบ แต่ในการฉีดพ่นนะครับก็อย่าฉีดจนเปียกชุ่มมากจนเกินไปเอาแค่พอดีพอดีพอ ในคลิปไม่แน่ใจมันจะเห็นชัดไหมนะครับจะเห็น น้ำยาเส้นที่เราหมักไว้ขังอยู่บนใบเปียกๆพอประมาณนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พอได้แดดมันก็จะระเหยไปเอง อันนี้จะเห็นเป็นคราบน้ำตาลที่รางรวมน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีของน้ำยาเส้นที่เราหมักไว้ แล้วก็เดี๋ยวอีก7วันเราก็มาฉีดพ่นในการป้องกันกันใหม่ การทำงานก็มีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากถ้าเราใช้ในการกำจัด นะครับก็ใช้6ขีดต่อน้ำ20ลิตรหมัก 6-8 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ในการป้องกันฉีดทุก7วันก็จะใช้3ขีดต่อน้ำ20ลิตรนะครับ หมัก 6-8 ชั่วโมงเหมือนกัน อาจจะมืดไปสักหน่อยนะครับเพราะว่าทำงานคนเดียวก็จะกินเวลาช้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้อง ไปปรับค่าน้ำอีก แล้วก็วันนี้จากเมื่อเช้าที่บอกไว้ว่าจะย้ายผักอ1อายุ14วันแล้วล่ะสำหรับชุดที่เพาะไปเมื่อวันที่31นะครับ14วันนี้จริงๆจะต้องย้ายลงอ2แล้วแต่ก็ไม่ได้ย้ายนะครับเดี๋ยวค่อยมาย้ายพรุ่งนี้เอายังทันอยู่ นี่ก็ถังน้ำยังเหลือนะครับไม่หมดใช้ไม่หมดจะเห็น อยู่ในคลิปนะครับเหลืออยู่ประมาณนี้ ใช้แค่15ลิตรนะครับที่ผมผสม ใช้จริงไม่ถึง20ลิตร ถังอันนี้ก็ซื้อมาใหม่นะครับถูกๆ600สั่งมาจากในเน็ตก็ลองไปหาเลือกซื้อกันดูใช้ได้ประมาณหนึ่งครับแต่ว่า น้ำมันรั่วตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องหาโอลิงมาเปลี่ยนใหม่ ก็คุณภาพตามราคาครับเอาแค่ใช้งาน มาดูต้นกล้านะครับ เรดโอ๊ค โอเปริก อายุ21 วันนี้ เพาะวันที่ 31 วันนี้ขออภัยครับ เพาะวันที่ 23 วันนี้มันวันที่ 13 แล้ว 21 วันนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันใหม่